สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่สาววันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพี่1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่จ๋าช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะ 0849158065 ค่ะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะแบ่งปันยามเย็นพบกันที่5โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่จ๋า นี่เป็นหมายเลขที่1นะคะพี่สมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะคะพี่จ๋า หมายเลขที่1ค่ะเป็นสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่สมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะคะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่ใต้ฐานฝังตะกรุด2ดอกนะคะพี่จ๋านี่เป็นหมายเลขที่1ค่ะปู่เทียนวัดโบสถ์แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่300บาทค่ะ หมายเลขที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อจงกันภัยสภาพใช้ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญกันภัยค่ะพี่แบ่งปันพี่ๆที่300บาท2องค์500บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อจงหมายเลขที่2 300บาทค่ะหมายเลข3เป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธานะคะพี่จ๋าเหรียญอายุ117ปีค่ะพี่หลวงพ่อทองนะคะพี่จ๋าพ่อทองวัดราชโยธาค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่นี่นะคะเป็นหมายเลขที่3ค่ะพี่ๆที่ถูกใจสนใจค่ะพี่แจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธา300บาทหมายเลข3ค่ะ หมายเลขที่4เป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าหลวงปู่สุขค่ะเป็นเนื้อผงนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ ปิดตาปู่สุขนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลขที่4ค่ะ หมายเลขที่5เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าสวยนะคะพี่จ๋ารูปหล่อเก่าแบบนี้เลยค่ะพิมพ์ขี้ตาเก่าๆนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่5นะคะพี่แบ่งปันอยู่300บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่6ค่ะพี่จ๋าเป็นปู่ทวดนะคะพี่รูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดเก่าสวยหมายเลข5ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300บาทค่ะพี่2องค์500บาทนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงปู่ทวดหมายเลขที่6ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ1องค์2องค์ไปบ้านส่งทุกรายการนะคะพี่หมายเลขที่6ค่ะอ่ะหมายเลขที่7เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าหลังพระอาจารย์ทิมค่ะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมเขาเขียนว่าปี56นะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่อ่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าเหรียญปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมปี56ค่ะพี่แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่8ค่ะ8เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมเช่นกันค่ะพี่องค์นี้เป็นเหรียญรูปไข่นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่8ค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่อ่ะหมายเลข8นะคะพี่จ๋าเหรียญปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมค่ะพี่หมายเลขที่8เป็นเหรียญรูปไข่เก่าสวยแบ่งปันอยู่300บาทค่ะหมายเลขที่9เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งค่ะ พ่อโหน่งเก่าสวยนะคะพี่เป็นซุ้มกอเนื้อดินค่ะ หมายเลขที่9นะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่300บาทค่ะพี่เนื้อดินเก่าๆนะคะ แบ่งปันพี่ FC ที่300บาท2องค์500บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่10ค่ะเหรียญหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะคะพี่นี่ค่ะเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะคะพี่หมายเลขที่10ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกหมายเลขที่10ค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าที่300บาทค่ะ อ่ะหมายเลข11เป็นเหรียญชินราชนะคะพี่จ๋าชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะพี่ เหรียญชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า084 915 8065ค่ะแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่อ่ะเหรียญชินราชวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋า300บาทหมายเลข11ค่ะ12เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าองค์นี้เป็นเนื้อดินมาพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่ อ่ะนี่ค่ะพี่เดี๋ยวบ้านแกะเนื้อด้านหน้าให้ดูนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อโหน่งนะคะพี่จ๋ามาพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่ ด้านหลังปิดนะคะพี่จ๋าอ่ะซุ้มกอพ่อโหน่งนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่300บาทค่ะ2องค์500บาทหมายเลข12ค่ะ13เป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะคะพี่จ๋าปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองค่ะเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่หมายเลข13ค่ะ เหรียญหลวงปู่รอดนะคะพี่จ๋าปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300บาท2องค์500บาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะ 0849158065 ค่ะ ส่งฟรีนะคะพี่ขามีเก็บปลายทางค่ะอ่ะหมายเลขที่4นะคะพี่เป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนค่ะ พระพุทโธน้อยนะคะพี่จ๋าคุณแม่บุญเรือนค่ะพี่ด้านหลังมีอักขระลายยันเก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่ยันชัดสวยอยู่นะคะ พระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือน300บาทค่ะพี่หมายเลข14ค่ะ15ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม2482นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะเป็นเหรียญหูเชื่อมพ่อเดิมหมายเลข15นะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่เหรียญหูเชื่อมเก่าๆหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2482ค่ะ หมายเลข15นะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ16เป็นพระสันหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าพระสันยกไหล่หลวงพ่อกวยค่ะพี่ไหล่ยกนะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ พระสันไหล่ยกหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าหมายเลข16ค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่300บาท2องค์500บาทค่ะ หมายเลข17นะคะพี่จ๋า17เป็นนาคปรกวัดท่ากลางนะคะพี่จ๋าพระนาคปกนะคะพี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะวัดท่ากลางรุ่นพิเศษนะคะพี่จ๋า พระนาคปรกวัดท่ากลางรุ่นพิเศษค่ะพี่เป็นเนื้อตะกั่วค่ะพี่จ๋าหมายเลข17 300บาทค่ะ18นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่หงรุ่นแรกค่ะพี่ เหรียญปู่หงนะคะพี่ขาหลวงปู่หงรุ่นแรกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลวงปู่หงพ.ศ. 2541 จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่หงปี41นะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่300บาทหมายเลข18ค่ะ19นะคะพี่เป็นเหรียญพระพรหมนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดู่ค่ะ เหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดู่หมายเลข19นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ 0849158065 ค่ะพี่จ๋าส่งฟรีนะคะนี่เป็นหมายเลข19ค่ะพี่เหรียญหล่อพระพรหมค่ะ20เป็นเหรียญ สันติบาลหลวงพ่อเอียนะคะพี่จ๋าเหรียญสันติบาลหลวงพ่อเอียค่ะ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเอียนะคะพี่พ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่หมายเลขที่20ค่ะ21เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่มีร่องรอยการปิดทองทองลอกล่อนแบบนี้เลยค่ะ ปิดตาเนื้อผงคุกลัก300บาทหมายเลข21ค่ะ22เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง300บาทหมายเลข22ค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ 0849158065 นะคะต้องการรูปถ่ายเพิ่มเติมแอดไลน์กันเข้ามาค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่22นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะ23เป็นพระปิลันนะคะพี่จ๋าอ่ะปิลันองค์เล็กนะคะพี่เนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะ พระปิลันนะคะพี่จ๋าองค์เล็กนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า 0849158065 นะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ พระปิลันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่300บาทหมายเลข23ค่ะ24เป็นเหรียญหลวงพ่อพวง2470นะคะพี่สภาพใช้นะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อพวงค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญ2470นะคะ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะ เก่าสวยค่ะนี่เลยค่ะอ่ะ25นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าพ่อเงินวัดท่ามะไฟค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟ300บาทหมายเลข25ค่ะพี่ อ่ะ26เป็นพระมเหสวนหลวงพ่อโบ้ยค่ะพี่จ๋า พระมเหสวนเนื้อทองผสมนะคะพี่มเหสวนเนื้อทองผสมหลวงพ่อโบ้ยค่ะ หมายเลข26นะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทค่ะอ่ะ27เป็นเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างนะคะพี่ เหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ มีร่องรอยการลานของเนื้อตรงด้านล่างนะคะพี่จ๋าต้องแจ้งก่อนนะคะพี่มาแบบนี้ค่ะ เหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างนะคะพี่จ๋า ปี2510ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300บาทหมายเลข27นะคะพี่อ่ะ28เป็นเหรียญสิงห์หล่อนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เหรียญสิงห์หล่อมีร่องรอยการจานเต็มนะคะพี่จ๋าหล่อเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมมีรูปสิงห์มีรอยจานนะคะพี่อ่ะด้านหลังก็มีจานนะคะพี่จ๋า จานยันเนาะพี่เนาะอ่ะนี่นะคะพี่มาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าเหรียญสิงห์หล่อหลังมีจานมียันแบบนี้เลยค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC อยู่300บาทหมายเลข28ค่ะ29ค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่อ่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อพิมพ์ยืนถือไม้เท้าค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC ที่300บาท2องค์500บาทค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าอ่ะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่จ๋า300บาทหมายเลข29ค่ะ30เป็นขุนแผนปู่ทิมค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการติดเกศาด้านหน้านะคะพี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมติดเกศาด้านหน้านะคะพี่จ๋าด้านหลังมีฝังพลอยนะคะพี่ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะ แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลข30ค่ะพี่ อ่ะ31นะคะพี่จ๋าเป็นพระกุเนื้อชินตะกั่วค่ะพี่จ๋าเก่าๆนะพี่นะพระกุเนื้อชินตะกั่วเก่าๆเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า 0849158065 ค่ะพี่ส่งฟรีนะคะพี่จ๋าไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะสนใจเนาะพี่เนาะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่แจ้งปิดตามหมายเลขได้เลยค่ะองค์นี้เป็นหมายเลขที่32ค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลข32นะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋า 0849158065 ค่ะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่33ค่ะนี่เลยค่ะ33เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่จ๋ามีเม็ดมวลสารนะคะพี่ประปรายนะคะพี่จ๋าองค์นี้มีไม่เยอะค่ะพี่อ่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลข33ค่ะแบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋า 0849158065 ค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ34เป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่จ๋าวัดเกตเก่าๆค่ะพระสมเด็จหมายเลข34ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันที่300บาทหมายเลข34ค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่เก่าแบบนี้เลยค่ะอ่ะ35นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่มีร่องรอยการปิดทองเก่าๆค่ะพี่องค์นี้เป็นหมายเลข35นะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ 0849158065 ค่ะพี่จ๋าส่งฟรีนะคะพี่หมายเลขที่36เป็นเหรียญหลวงพ่อเรกพร้อมกล่องปีพ.ศ. 2562 ค่ะหลวงพ่อดิเรกนะคะพี่จ๋ามาในกล่องแบบนี้นะคะพี่อ่ะนี่เลยค่ะมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเรกค่ะพี่พ่อเรกเก่าสวยนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่อ่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋ามาในกล่องเป็นเหรียญปี 2562 ค่ะแบ่งปันอยู่ที่300บาท2องค์500บาทค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่จ๋าช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะอ่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า